ละนั้นนึงไม่ตั้งท่าจอมให้เชียร์ต่อบ่ลืมลง ทางลูกโจยังดำลงคอยส่งเสริมนอเติมแต้ม หลักมีได้แหลมมาช่วยหลายคนร้องประกาศสื่อ และส่วนตัวผมนี่ก็คือ หมออาทิตย์เด้อแม่ป่าให้สุม เจ้า แม่นซอยเชียร์โอ้ย เด้นอ โอ้ย ละนาง
เชิญพระองค์กับพระธิดาประทับพระบัลลังก์เดี๋ยวหม่อมฉันขออนุญาตประกาศยอดเงินที่พี่น้องร่วมกันบริจาคขึ้นนี่พี่น้องได้รับทราบเด้อครับยอดเงินทางคณะกรรมการเช็คเป็นที่เรียบร้อยยอดเงินสำหรับพี่น้องร่วมกันบริจาคคืนนี้ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ขอบคุณนะครับขอพี่น้องเจริญรุ่งเรืองกับในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมากลับมาบุญร่วมกันมื้อนี้ขอให้ได้ขึ้นลอยเท่าพันเท่าสาธุ เป็นเลย
จักขินคือนามข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มภายนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องห่อนมีหูใหญ่มาคอยจับมากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเจีย
โอ้ยสามใบ
บ่เหตุอย่างคงหดแท่บ่เหลือแนวสี่สิบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะพระองค์
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมลาขอเสียงกองน้องมีความคิดเห็นเป็นประการได้ล่ะ
พระองค์เพคะ บ้านเมืองของเราทุกมือนี่ระซำระสายหนากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือพระธิดาน้อย ปทุมมาธิดาน้อยของเรา กลัวว่าลูกจะพอปลอดภัยเพคะพระองค์เขาเสียจังไดดีละเพคะ
น้องใจเย็นๆไว้ มันต้องมีทางแก่
แก่แนวใด
ปทุมมาเอ๋ย
เพคะเสด็จพ่อ
อย่าเข้ามาหาพ่อพี่ลูกหลานแล้ว
เอานิมนต์พระองค์โอ้เชิญพระองค์ตัดสั่งไปยัง
ปทุมมาลูกหลาน จงฟังให้ดี เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮานั้น เกิดโกลาหลอย่างใหญ่หลวง
อ่า
มีหูใหญ่มาจับกินชาวเวียงชาววังไก่สมดแล้ว พ่อก็เลยคิดว่าเสียลูกสาวของพ่อนี่ไปไว้ในกอง ลูกมีความคิดเห็นผิดประการใดลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าว เป็นอย่างไรลูก ปทุมมาเอ๋ย ลูกว่า ไปอยู่ในกล่องบ่ได้ดิลูกหลาน เพื่อความปลอดภัยของลูกเพื่อเจ้าบ้านเจ้าเมืองถ้าลูกปลอดภัยบุญมาวาสนาสมความในพันพอพอ ลูกจะได้สืบบ้านเมืองต่อไปจะได้ลูกหลาน
โอ้
เข้าไปอยู่ในกล่องจะได้ลูกหลานเนาะ
ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะเสด็จพ่อ
น้องพี่เอ๋ย
เพคะ
โม่ลูกสาวสอนพี่ได้แล้ว
ปทุมมา เพคะ แม่สงสารเจ้าเหลือเกินลูกหลาน บ้านเมืองของเรามันบ่คือเก่า
สร้างว่า
เราสำละสายหน้ากลัวน้ำกะสิเกิดท่วมฟ้าปลากะสิกินดาวแม่ลูก ทหาร ประชาชนบ้านเมืองก็จะล้มตายกันละแน่ละนะ แม่ขอร้องให้เจ้าเข้าไปอยู่ในกล่องซะนะลูกหลานเนาะ อย่างน้อยๆก็เพื่อความปลอดภัยของลูก ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะตายก็บ่เป็นหยังดอกลูกหลานขอให้เจ้ามีชีวิตรอด เพื่อประชานาราชเนาะลูกหลานเนาะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ปทุมมากับบ่ขาดพระทัยเพคะ
เสด็จพี่
ดีลูกหลาน
ลูกยอมทำตามแล้วเพคะ
สนมเสนาอามาตย์ทั้งหลาย
ครับ
หลังจากนี้ไปพวกจะไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวของก่อนให้เรียบร้อยเพื่อว่าเขาไปใส่ในกล่องเข้าใจเพราะ
พระองค์ พระองค์
เสียงผู้ใดล่ะ
พระองค์
เอ้า
พระองค์
อยู่ทางพี่
พระองค์
ทางนี้
ทางพี่
ไม่เอาห่วยทหารมาแต่หนาดัน มีอันไหนหรือ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้ ทหารเสนาอามาตย์ถือกู้แงงจับจิมันแล้วพระเจ้าค่ะ ถ้าขืนสักษาตายแท้แน่นอนละพระองค์
เสด็จพี่ เขาเสียจังใดกันดีแล้วไหมคะ
ใจเย็นๆลูกหลานสนมเสนามาทั้งหลาย
อ้าว
เมื่อลูกสาวขับไปเชื่อไว้ในกองเดี๋ยวนี้
เอาเข้าไปไว้ในกล่อง
แล้วเตรียมพากันดีให้เดี๋ยวนี้แล้ว
ไป
รีบไปแต่เพคะพระองค์
มาลูกไป
สนมเสนา
เดี๋ยวพระท่านการนะเพคะ
เตรียมเข้าไปรีให้อยู่ในกล่อง โปร่งทรงวางพระทัย ตราบใดที่หม่อมฉันยังมีชีวิตฉันจะดูแลปฏิดาให้ถึงที่สุดพระเจ้าค่ะ
ดีเอามา
แม่นพระองค์ทรงวางพระทัยเถอะพระเจ้าค่ะ ฝากไว้ในความรักความเมตตา แฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษแฟนๆจากหลายๆสถานที่ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนลูกสาวหล่าอุ๋งอิงรัตนพร
โฟกัสหรือยังไผน้อได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามซื่อๆดอกว่าบ่ฮู้ดีว่าตัวเลือกเพิ่นมีหลายผู้หญิงจนจนแถมเป็นคนผู้ให้คือน้องสิได้เป็นนางเอกอายบ่ ลาคบหลายคนกะดอ ขอแล้วบ่นอหัวใจ คนมาเขตมีหลายหลาย เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้
คนชื่ออากับคนชื่อปิ๊กนะครับไปพบพี่สาวที่โต๊ะด้วย คุณอากับคุณปิ๊กนะครับพบพี่สาวที่โต๊ะด้วย อ่ะ โย
บอกกล้าคือต่อแต่ก็แอบรอไอ้หวังห่างใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาวันนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพอกระเทินผ่านก็คงโดนอาจไม่เกินสองสามสี่ห้าตั้งกับเธอน้องนี่นะมีใจหาก็มีแต่เพิ่นได้แต่เจ้าบอเจ้าบอเจ้าบอน้ำหอนเหลือเกินวันนี้เป็นแฟนเพิ่นสิเอินได้แค่ คน คุย สุยหรือสึงสุยสุยและนางสุยหรือสึงพูดโหดบ่ถึงและเป็นแค่อะไรเอายังได้จะส่งไอเลิฟยูบ่มีไผอยู่จังหูว่ามีเฮาเป็นบ่จ้าบ่ว่าบ่ให้เจ้ากลับลาหูอยู่ละว่าน้องข้ามีน้อยเป็นสุขบ่อยสารน้อน้องเฮาหรือว่าเศร้าคำนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นะ สาวในตะกร้าหัวใจอายไหลคักน้อง ให้คือนางเอกคันแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่หากทรงบ่คือละก็บอกกันแน่นอเพื่อเหตุใจ ทาน โซให้กันโซโซละนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นครูโซให้กันหากว่าความฝันน้องมาไกลสุดกูบ่ไล่สู่บอกกันแน่อย่างหูละบดอยู่บ่เธอ น้องแค่คนหนึ่งเป็นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวตั้งแต่หากันพ่อก็บอกคือต่อดึงผู้ใดมาเกี่ยวโลกทั้งใบให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบอกเป็น คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้หวังน้องยังบ่แม่นของเป็นแฟนอายบอกเป็นแฟนเบาเป็นแฟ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 นเบาเป็นแฟนละอายเบาเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมแต่อายสิไล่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 เอาไผต่อไผมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอกนางจองเด้อ